กลุ่มที่สองล่ะ ไม่แน่ใจแล้วกลุ่มที่หนึ่งตอบเสียงดังเลยกลุ่มที่สองตอบไหมคะตัวอะไรคะ เก่งมากเปี่ยมสุขบอกว่ามั่นใจมากเลยตัวอะไรลูก อ้าเปี่ยมสุขบอกทอผู้เฒ่ากลุ่มที่หนึ่งก็ทอผู้เฒ่าไปดูเลยค่ะใช่หรือไม่ใช่ปิ้ง เยี่ยมมากเยี่ยมมากทอผู้เฒ่าก็เหมือนต่อเต่าบวกกับมอม้านั่นเองต่อไปต่อไปนึกให้ดีนะตัวที่เท่าไหร่เอ่ยตัวที่ยี่สิบเอ็ด เอ๊ะเก่งมากเลย อะไรคะ ต่อเต่าหรือไม่ต่อเต่าปิง ต่อเต่าเยี่ยมมากต่อไปต่อไปอย่าปรึกษากันนะคะเดี๋ยวหายดูให้ดีดูให้ดี ตัวที่ยี่สิบสี่ อ่าเด็กๆตอบก่อนเลยตัวอะไรคะ ทอทงไหมเอ่ยปิง ทอทงนั่นเองเอ๊ะตอบได้หมดแล้วจะเขียนได้ไหมต้องลองแล้วใช่ไหมคะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ดูก่อนอ่าต่อไป ตัวที่ ยี่สิบเจ็ด โอ้โหปอปาไม่เอ่ยตอบเป็นเสียงเดียวกันเลย ปอปาเยี่ยมมากเลยต่อไป ตัวที่เท่าไหร่ดีนะ สามสิบ งงแล้วงง โอ้โหหัวหน้าห้องตอบเสียงดังเลยตัวอะไรคะ ใช่หรือไม่ปิ้ง อ่าหัวหน้าห้องตอบเสียงดังเลยว่าพอพาน ฉัตรดนัยจำแม่นยำเลยต่อไป ตัวที่เท่าไหร่ดีนะ สามสิบสาม โอ้โหกลุ่มที่สองตอบเร็วมากเลยตัวอะไรคะ โอ้โห สี่สิบสี่ตัวจำได้หมดแน่ๆเลย ต่อไปต่อไป ตัวที่สามสิบหก ถ้าตอบไม่ได้แปลว่าห้องนี้ไม่มีแน่ๆเลยและปลายทางไม่มี ซนจริงๆอ่าครูใบ้นิดนึงซนจริงๆ ตัวอะไรคะ กลุ่มที่หนึ่งเปลี่ยนใจหรือเปล่าเอ่ยจากสอฤษีเป็นตัว พอบอกว่าซนจริงๆเด็กรู้เลย อ่าพอบอกซนจริงๆเด็กๆตอบต้องลอลิงแน่ๆเอ๊ะแล้วน้องอู๋ของครูล่ะซนหรือเปล่าไม่ซนเลยน่ารักมากต่อไป เอาตัวที่เท่าไหร่ดีนะคุณครูหาก่อนหาก่อน ปิ้งสามสิบเก้า เอ๊ะตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะคะ ตอบหลายเสียงฟังไม่รู้เรื่องตัวอะไรเอ่ย กลุ่มที่สองล่ะ อ้าวกลุ่มที่สองบอกฝอฝากลุ่มที่หนึ่งบอกว่า อ่ะดูสิคะว่าฝอฝาหรือสอหรือสีตัวที่ตัวที่เท่าไหร่นะสามสิบเก้าจำให้แม่นยำเลยนะคะปิง สอฤาษีนั่นเอง ต่อไป ต่อไป ตัวที่ ตัวที่เท่าไหร่ดีนะ สี่สิบสอง อ่าตัวที่สี่สิบ อะไรคะ โอ้โหกลุ่มที่หนึ่งตอบเสียงดังเลย ตอบว่าลอจุฬานั่นเอง อ้าว ดูต่อไปดูต่อไป ตัวที่สี่สิบหก อ่า พอคุณครูหลอกว่าตัวที่สี่สิบหกเด็กๆงงพอบอก สี่สิบสี่ปุ๊บตอบได้เลย ตัวอะไรคะ พอนกคู่เขียนคล้ายตัวอะไรเอ่ย ออ่างแต่มีหัวด้วยเอามีหางด้วยม้วนหัวไปเป็นหางเลยใช่ไหมคะอ้าว ย้อนใหม่ย้อนใหม่ตัวที่เท่าไหร่ดีนะ ตัวที่เท่าไหร่ดีนะหาก่อนหาก่อน คุณครูหาก่อนนะ เอาง่ายๆเอาง่ายๆตัวที่สอง อะไรคะ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลยได้ทุกคนเลย อ้าวตัวที่สองแล้วไปตัวที่เท่าไหร่ดีนะเดี๋ยวครูหาก่อน สี่สิบเอ็ด โอ้โห อ้าวคุณครูใบ้ก็ได้ สี่สิบเอ็ด ใส่เสื้อผ้า เก็บเสื้อผ้าเอาไปใส่ตัวอะไร อะไรคะ ใช่หรือไม่ อ่าพอใบ้บอกว่าเก็บเสื้อผ้าตอบได้เลยต่อไปต่อไปตัวที่เท่าไหร่ดีนะ สามสิบห้า สามสิบห้า เอาใบ้นิดนึงอยู่ในน้ำ ไม่ใช่ อะไรคะ อ่ากลุ่มที่หนึ่งตอบ กลุ่มที่สองตอบก่อนว่ารอเรือ เรือก็ต้องอยู่ใน น้ำต่อไปต่อไปตัวที่เท่าไหร่ดีนะ เอาตัวที่สามแปดก่อน เออตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย เอให้ความร่มเย็นคนเข้าถ้าฝนตกคนต้องเข้าไปอาศัยอยู่ข้างทาง เออ อ้าวกลุ่มที่หนึ่งเปี่ยมสุขตอบเสียงดังเลยตัวอะไรนะลูก ตัวอะไรนะคะ กลุ่มที่หนึ่งว่าตัว อ่าสอสาราดูให้ดีกลุ่มที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้ตอบผิดด้วยเห็นไหมต้องให้กลุ่มที่สองตอบก่อนฉะนั้นกลุ่มที่หนึ่งตั้งสติให้ดีเลยปิ้ง อ้าวมาดูตัวต่อไป ตัวที่เท่าไหร่ดีนะ ตัวที่ยี่สิบหก อ่า อ้าวฟังคุณครูใบมีสีเขียว อะไรคะ กลุ่มที่หนึ่งตอบว่าอะไรครูฟังไม่ออกกลุ่มที่สองเขาบอกบอใบไม้เสียงดังเลย ตัวต่อไป ตัวที่เท่าไหร่ดีนะ อ้าวเดี๋ยวคุณครูหาก่อน ตัวที่ยี่สิบแปด ไม่ใช่ ไม่ใช่ ให้น้ำหวานอ่า อะไรคะ อะไรเอ่ย หอพึ่งนั่นเอง ตัวต่อไปตัวต่อไปเอาตัวที่เท่าไหร่ดีนะอ้าวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวที่สามสิบสี่ อะไรคะ อะไรนะ อ่าส่วนเสียงส่วนใหญ่บอกว่ายอยักษ์นั่นเอง อ่า ยอยักษ์ต่อไป ต่อไปตัวที่เท่าไหร่ดีนะ เอาตัวที่ เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน ตัวที่ยี่สิบเก้า ตัวที่ยี่สิบเก้าทนทานจังเลย อะไรคะ อ่าเขาบอกว่ากลุ่มที่สองตอบเสียงดังเลยตอบว่า ฟอฝานั่นเอง ตัวที่ตัวที่เท่าไหร่ดีนะ สามสิบสอง แล่นออกทะเล ขนสิน ขนสิ อะไรคะ พอสำเภานั่นเอง ต่อไป ตัวที่ ตัวที่เท่าไหร่ดีนะ อ้าวตัวนี้ตัวนี้เรียงกันเลยเรียงกันเลยดูให้ดี สามสิบเอ็ด ก่อนพอสำเภาเป็นตัวอะไร อะไรคะ ฟอฟันหรือไม่ฟอฟัน อ้าวคุณหมอเพิ่งตรวจมาใครนะที่ฟันผุไม่ยอมแปรงฟันมีไหมเอ่ย มีไหมคะ อ้าว ต่อไปต่อไปเอาตัวไหนดีนะ เอาตัวนี้ตัวนี้จะตอบได้ไหมเอ่ยตัวนี้ ตัวที่สิบเจ็ด อ่ะ มีเสียงและไม่ตอบแล้วใช่ไหมคะ ไม่ไปแล้วค่ะนั่งค่ะ อ้าวตัวที่สิบเจ็ดตัวสุดท้าย ตอบไม่ได้เอาไม่ไปต่อแล้วตอบไม่ได้ เออตอบไม่ได้หน้าขาว